สวัสดีครับมื้อนี้สวนอิ่มสุขเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่จะมาพามาเบิ่ง อะโวคาโดนะครับ ที่อยู่สวนครับ สำหรับต้นนี้นะครับ สูงท่วมหัวแล้วครับ ปลูกด้วยเมล็ด นะครับก็บ่รู้ว่าพันธุ์หยังล่ะครับ ซื้อมากินแล้วก็เพาะเมล็ดปลูกนะครับ ปลูกได้3 ปีตอนนี้ก็ ติด ลูกติดผลแล้วนะครับนี่ลักษณะนี้ครับ ภาคอีสานแล้งๆนี่นะครับปลูกอะโวคาโดได้นะครับพื้นที่ราบนะครับนี่ ก็ติดครับติดอยู่ ออกหน่วยออกผลให้เห็นนะครับสำหรับปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่ออกลูกออกผลให้เห็น ต้นกระท่วมหัวแล้วครับ เพราะว่า กับท่านใหญ่ปานใดนะครับ ปีหน้าก็จะสมบูรณ์กว่านี้นะครับสำหรับปีนี้ก็ น่าจะเป็นรุ่นแรกที่ลองลูกนะครับลองลูกลองผล สำหรับท่านใดที่ซื้อมานะครับซื้อมากินนะครับมาชิมมากินมาชิมเบิ่งนะครับ ก็อย่าทิ้งเม็ดให้เสียเปล่านะครับก็ฝังไว้นะครับ เดี๋ยวเขาก็ได้กินบ่ต้องซื้อนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ ซื้อมากินแล้วก็ได้กำไรจากเมล็ดพันธุ์มันนะครับ เอามาเพาะชำแล้วก็ปลูกต่อไปนะครับ ดูแลนิดหน่อยนะครับต้นนี้บ่ได้รดน้ำมากมายนะครับ ก็ยังเป็นหน่วยเป็นผลนะครับเห็นบ่ อย่าไปซื้อมากนะครับ ซื้อมากก็เฮากับเปลืองทรัพย์ซื่อๆเพราะฉะนั้นปลูกไว้ได้กินนะครับ สำหรับผู้ใดอยากทราบรายละเอียดอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการปลูกการหยังก็ บ่ยากนะครับก็โทรมาติดต่อมาสอบถามได้นะครับ พูดคุยกันได้ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิแนะนำส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ